โอ้ ค่าน้ำ ค่าไฟ ขนาดนี้จะจ่ายยังไงดีเนี่ย ว่าไง ผม ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการประหยัดพลังงานและการใช้ทรัพยากรให้มีคุณค่าที่สุด
เห็นน้ำที่ไหลอยู่ไหม วิ่งไปปิดมันซะ น้ำที่ปิดไม่สนิททำให้เสียค่าน้ำมาก เพียงแค่ปิดมัน เรียบร้อย ใช้น้ำเท่าที่จำเป็น เวลาแปรงฟันก็หาอะไรมารองไว้ และอย่าลืมล่ะ ว่าการที่เราใช้น้ำเนี่ย ทุกหยดทุกลิตรมีค่า เพราะฉะนั้นจงใช้ให้คุ้มค่าที่สุด แต่ไม่น่าเอามาอาบน้ำนะ
ว่าแต่ทำเรื่องน้ำตอนนี้แล้วแล้วเรื่องไฟฟ้าอะ
สำหรับเรื่องไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพียงแค่เดินไปปิดไฟ ใช่ เวลาเปิดไฟมากไปมันจะกินกระแสไฟฟ้ามากขึ้น ปิดมัน เยี่ยม อยู่ด้วยกันหลายคนใช้หลอดไฟดวงเดียวก็พอแล้ว ปิดไฟในห้องที่ไม่มีใครอยู่
จะรีบปิดไฟทำไมกูยังทำการบ้านไม่เสร็จโว้ย
และปิดไฟเมื่อไม่จำเป็น เห็นไหม ง่ายนิดเดียว แค่เพียงแค่เราประหยัดไฟ ประหยัดน้ำ แค่นี้ก็เป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าแล้ว เมื่อทำแบบนี้ คุณก็จะเห็นได้ว่าค่าไฟ ค่าน้ำของคุณจะลดลง
ฮะโอ้ดูนี่สิ ค่าไฟลดลงจริงด้วย ค่าน้ำก็เหมือนกัน